โอ้ย
<laughs> โอ้โห ติดใจส้มแน่ๆเลยเนี่ยฮะฮะ ฮะ
จับไว้จับไว้ นี่ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยลูก ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยลูก
ยิ้มหวาน
เอ เอ อา หม่ำหม่ำนมสิไม่หม่ำผ้าหรอกเนาะ หม่ำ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  หม่ำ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  หม่ำหม่ำนะ หม่ำหม่ำนะครับ อืมไม่หม่ำแล้วไม่อยากหม่ำแล้ว โอ้ งออยากคุยอะไร เอ๊ะ อะไรลูกอะไรลูก ฮะ
หมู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 ปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้า ส้มเอะส้มเอะ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก หืม ครับครับคุยอะไรครับ จะลุกแล้วแม่จะลุกแล้ว